บ้านเดี่ยวหลังใหญ่สไตล์ Modern Nordic หลังนี้ขนาดพื้นที่ สองร้อยเก้าสิบห้า ตารางเมตร กับฟังก์ชัน ห้า ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ สาม ที่จอดรถเลยค่ะ ไปค่ะ เข้าไปดูในด้านหน้าบ้านกัน แป๊กขอเริ่มจากทางโซนด้านหน้าบ้านก่อนเลยทุกคน ว้าวแรกเลยนะคะ ทางโครงการได้ให้ประตูรั้วระบบไฟฟ้ามาควบคุมการเปิดปิดด้วยรีโมทแบบนี้เลย โดยที่เราไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มเองเลยค่ะ ซื้อบ้านปุ๊บได้เลยจ้า นี่แบบนี้เลยนะคะอ่ะแล้วเราก็ กดปิดด้วยรีโมทเช่นกันเห็นไหมคะอ่าแล้วตรงนี้พื้นที่ด้านหน้าบ้านทางโครงการให้ที่จอดรถมาถึง สาม คันเลยค่ะ ตรงนี้สามารถจอดได้ สอง คัน โดยที่เวลาเราเปิดประตูรถเนี่ย ประตูรถไม่ต้องชนกันเลย เพราะว่าเขาเนี่ยได้เว้น space เผื่อพื้นที่ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนอีกคันหนึ่งนี่เลยจ้าตามมาเลย อีกคันหนึ่งจอดได้ตรงนี้เลยอ่านะคะ เราก็เปิดประตูรั้วจากทางด้านนี้แล้วก็ถอยเข้ามาจอดได้เลย และทางโครงการนะคะก็ได้ให้มาเป็นประตู digital door lock นี่สแกนลายนิ้วมือเข้าบ้านแบบนี้เลยนะคะ เราสามารถเข้าบ้านได้จากทางด้านหน้าโรงจอดรถเลย เวลาฝนตกก็คือไม่ต้องกลัวเปียกฝนเลยค่ะ เข้ามาภายในตัวบ้านพื้นที่ Extra Space กว้างใหญ่มาก Floor to Ceiling สูงถึง สองจุดแปด เมตร ให้ความรู้สึกโปร่ง โล่งสบาย ไม่อึดอัด มุมนี้นะคะทุกคนโซนแรกก็จะเป็นห้อง Living Room สามารถจัดวางโซฟาขนาดใหญ่แบบนี้ได้เลย ไว้นั่งเล่นดูหนังดู Netflix ตรงนี้เปิดรับแสงธรรมชาติด้านข้างบ้านได้อย่างเต็มที่เลย และด้านข้างด้านนอกก็จะมีสวนด้วย ให้ความรู้สึกถึงใกล้ชิดธรรมชาติได้อย่างเต็มที่เลยค่ะทุกคน จาก Living Room เชื่อมต่อพื้นที่แบบ Open Space มาที่ Dining Area มุมนี้จัดวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ หกถึงแปด ที่นั่งได้แบบสบายเลย โดยที่คุณสามารถใช้เวลาดินเนอร์กับครอบครัวได้อย่างเต็มที่ Enjoy ค่ะ ตรงนี้นะคะทุกคนมาค่ะห้องนี้ทำเป็นห้องผู้สูงอายุได้เลยสำหรับครอบครัวไหนที่มีผู้สูงอายุ เพราะว่าเหมาะมากๆตรงที่มีห้องน้ำในตัวด้วย นี่เลยค่ะทุกคนห้องน้ำนะคะ สุขภัณฑ์ครบครัน แยกโซนแห้งเปียกให้เรียบร้อย ด้านหลังบ้านตรงนี้เป็นในส่วนของพื้นที่ห้องครัวไทย ซึ่งทางโครงการได้จัดทำเคาน์เตอร์มาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแบบนี้เลย เป็นเคาน์เตอร์ปูนด้วยนะ พร้อมกับซิงค์ล้างจาน อ่างล้างจานแบบนี้พร้อมใช้งานเลยค่ะ อีกห้องหนึ่งของด้านล่างทางโครงการได้จัดทำเป็นห้องทำงานให้ดูเป็นตัวอย่าง หรือถ้าใครสำหรับใครที่ขายออนไลน์ จะทำเป็นห้องไลฟ์สดก็ยังได้อีกเช่นกัน โดยที่มีหน้าต่างให้ทั้งหมด สอง บานได้รับแสงธรรมชาติแบบเต็มๆเลยค่ะทุกคน และตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ห้องน้ำชั้นล่าง ซึ่งห้องน้ำชั้นล่างเนี่ยทุกคน เอาจริงๆ กว้างใหญ่มากเลยนะ ดูสิ ก่อนขึ้นไปที่ด้านบนตรงนี้จะมี window light ด้วยนะคะ ที่ทางโครงการเนี่ยได้ให้มาทำให้มีแสงธรรมชาติเข้าสู่ตัวช่องบันไดทำให้รู้สึกโปร่งโล่งไม่อึดอัดแล้วอีกหนึ่งอย่างเลยทุกคนที่แป๊กอยากจะบอกว่าว้าวมากๆ คือทางโครงการนี้ได้ให้บันไดมาได้กว้างมากๆทุกคน คือมันกว้างกว่าที่โครงการอื่นเท่าที่แป๊กเคยไปมาเลยทุกคนนะคะ นี่กว้างจริงๆ เห็นไหม แล้วก็เขาได้ใส่ใจรายละเอียดได้ดีมาก เพราะว่าบันไดเนี่ยเป็นบันไดคอนกรีตเสริมเหล็ก เดินแล้วไม่ยวบ มีความแข็งแรงไม่มีเสียงให้รำคาญกวนใจเลย ด้านบนชั้น สอง มีด้วยกันทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ขอเริ่มจากห้องนี้ก่อนเลยนะคะ ห้องนี้ทางโครงการได้ตกแต่งให้ดูเป็นตัวอย่างโดยทำเป็นห้องแต่งตัวของคุณผู้หญิงต้องชอบแน่ๆนะคะ เพราะว่าห้องนี้เอาไว้แต่งหน้าแต่งตัวได้เลย หรือจะทำเป็นห้องนอนของลูกคนเล็กก็ยังได้ และห้องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนะคะทุกคนที่ทำเป็นห้องนอนของลูกคนโตได้เลย โดยที่เหมือนได้ห้อง master bedroom เลย นอกจากห้องพื้นที่กว้างขวางแล้ว นี่เลยค่ะ ด้านนี้ที่อยากจะนำเสนอมาก เพราะว่านี่มีประตูที่ออกไปยังระเบียงได้เลย เป็นไงคะทุกคนได้พื้นที่ระเบียงที่ใหญ่ๆกว้างๆแบบนี้ไว้นั่งเล่นได้เลยนะคะ ในช่วงตอนเย็นหรือตอนเช้าเนาะและสองห้องนอนเล็กนะคะ ก็จะใช้ห้องน้ำส่วนกลางทางด้านนี้เลยค่ะ ห้องน้ำส่วนกลางตรงนี้นะคะ ทุกคนคือกว้างมากๆเลยดูค่ะ พื้นที่เยอะมาก แล้วก็มีสุขภัณฑ์ให้ครบครันครบชุดไฮไลท์ของบ้านหลังนี้คือนี่เลยค่ะทุกคนที่อยู่ด้านหลังแป๊กชั้นลอย ทุกคนเห็นไหมคะว่าบ้านหลังนี้มีชั้นลอยด้วย เอาไว้ให้ลูกๆเนี่ยนะคะ นั่งทำการบ้านหรือเป็นห้องนั่งเล่นของลูกๆก็ได้ ส่วนด้านล่างตรงนี้มุม Family Area อีกหนึ่งจุดได้เลยค่ะ เอาไว้นั่งเล่นสันทนาการกับครอบครัวได้เลย และติดกันนะคะ เชื่อมกันตรงนี้จะเป็นในส่วนของพื้นที่ของห้องนอน Master Bedroom ที่ Connect เข้าหากัน โดยที่พื้นที่ของห้องนอน Master Bedroom ค่ะทุกคนกว้างขวางมาก ด้านนี้นะคะบิวเป็นเอ่อโต๊ะเครื่องแป้งของคุณผู้หญิงได้เลยนะคะ หากใครสนใจนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมโครงการทุกวันได้ที่รังสิตคลองสอง ซอยบงกชสามสิบสอง พิเศษจองภายในเดือนนี้ทางโครงการแถมโซลาร์เซลล์ให้ขนาด ห้า กิโลวัตต์ด้วยค่ะทุกคนทำให้เรานะเปิดแอร์ในตอนกลางวันเนี่ยได้เย็นฉ่ำสบายใจเลย ไม่ต้องกลัวเปลืองค่าไฟเลยค่ะ